สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องของ Raw นะครับในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้มีเหตุการณ์ให้ติดตามกันนะครับ ก็คือศึกสามเศร้านะครับ ระหว่างดรู แมคอินไทร์ เอ เจ Styles แล้วก็แรนดี้ ออร์ตันนะครับ ผู้ชนะเนี่ยจะได้เข้าไปสู่ Money in the Bank นะครับ เข้าร่วมแมตช์ Money in the Bank เพื่อที่จะแย่งชิงกระเป๋านะฮะ แล้วก็เป็นเส้นทางสำคัญสู่การเป็นแชมป์โลกนะครับผม แล้วก็ยังมีเรื่องของการท้าทายของโคฟี่ คิงสตันนะครับ กับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Champion Almighty Bobby Lashley นะครับผม ที่วันนี้เนี่ยโคฟี่ครับจะมาปะทะฝีปากกับ เอ็ม วี พี แทน รวมทั้งเรื่องราวของอีวามารีนะครับ แล้วก็ดูดอป ที่ทั้งคู่เนี่ยผิดใจกันตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว วันนี้จะเป็นยังไงต้องมาตามดูกันนะครับ เอาละเริ่มรายการหลักกันเลยดีกว่านะฮะ วันนี้เปิดรายการมาด้วยอดัมเพียสแล้วก็สัญญาดิเบลนะครับอดัมเพียสบอกว่า ในวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วแรนดี้ออร์ตันจะต้องออกมาปล้ำในแมตช์สามเศร้า แต่ด้วยสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้แรนดี้ออร์ตันจึงไม่สามารถเข้าร่วมแมตช์ได้ในคืนนี้ พวกเราเลยจัดแมตช์ Battle Royale ขึ้นมาเพื่อหาผู้ชนะเข้าไปในแมตช์สามเศร้า เพื่อที่จะได้สิทธิ์ในการหาผู้ที่จะได้เข้าร่วม Money in the Bank รีเดลถ่ายรถเข้ามานะครับรีเดลบอกว่าเฮ้พวก แรนดี้เนี่ยฝากจดหมายมาให้พวกนายด้วย อดัมเพียสเปิดจดหมายอ่านนะครับ และอดัมเพียสก็อ่านให้เราฟังนะฮะ อดัมเพียสบอกว่า Aloha นี่คือแรนดี้ออร์ตัน ฉันไม่สามารถมาที่นี่ได้ในคืนนี้ แต่ฉันอยากจะให้ตัวแทนของฉัน เพื่อนที่สนิทที่สุด สุดเท่อย่างรีเดลเนี่ยขึ้นไปปล้ำแทน ในแมตช์สามเศร้า ลงชื่อ Legend Killer Randy Orton อดัมเพียสก็บอกว่า ฉันว่านี่มันไม่ใช่แรนดี้เป็นคนเขียน ฉันว่านายเป็นคนเขียนรีเดล และไม่ว่ายังไงก็ตามเขาไม่อยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คงเป็นไปไม่ได้ รีเดลก็ยังตามตื้อต่อนะครับรีเดลบอกว่าบัว คิดตามดีๆนะ แต่วันนี้ฉันกับแรนดี้อยู่ใน Money in the Bank มันจะดีแค่ไหน เอางี้ไหม ฉันจะเข้าร่วม Battle Royale และถ้าฉันชนะในแมตช์สามเศร้าได้ นายจะต้องยกสิทธิ์นี้ให้แรนดี้ อดัมเพียสบอกว่าถ้านายแน่ใจก็ลองดู มันน่าสนใจดีเหมือนกันนะครับ เริ่มคู่แรกนะครับ Battle Royale หาผู้เข้าร่วมแมตช์สามเศร้าแทนแรนดี้ออร์ตัน ในช่วงเหลือ สี่ คนสุดท้ายของแมตช์นะครับ ก็จะมีเจฟฮาร์ดี้ เดเมียนพีท แซดดิกอเล็กซานเดอร์ แล้วก็รีเดล เจฟเนี่ยใส่ Twist of Fate ล่วงไป สาม คนครับ แต่ว่าโดนแซดดิกอเล็กซานเดอร์เนี่ยโยนออกไป ตามด้วยเดเมียนพีทนะครับเข้ามาใส่ Hit the Lights กับอเล็กซานเดอร์แล้วก็โยนตามออกไปอีกคน จากนั้นนะครับริดเดิลเข้ามาใส่ Triangle นะครับจนเดเมียนพีทเนี่ยออกมาอยู่ข้างเวทีด้วยกัน แล้วก็ตามด้วยเข่าอัดหน้าอีกดอกร่วงตกเวทีไปนะครับทำให้ริดเดิลเนี่ยกลายเป็นผู้ชนะใน Battle Royale ครั้งนี้ หลังจบแมตช์นะครับริดเดิลสั่งให้เปิดเพลงแรนดี้ออตันแทนตัวเองนะครับแล้วก็โพสท่าของแรนดี้ออตันก่อนที่จะหันมาพูดกับกล้องนะครับว่าทั้งหมดนี้เพื่อนาย ริดเดิลยังคงตามง้อออตันอยู่ตลอดนะครับซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแรนดี้มันงอนอะไรนะครับอาจจะงอนที่ตัวเองแพ้ในแมตช์นะครับแล้วก็ริดเดิลเนี่ยสามารถเอาชนะได้ก็ได้ แต่ภาพมาที่เชน่าเบสเลอร์แล้วก็ไนอาแจ็คนะครับไนอาแจ็คถามว่าเธอพร้อมไหมสำหรับคืนนี้ที่จะเจอกับนิกกี้คอส เชน่าเบสเลอร์ก็บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นความผิดของอเล็กซาบลิส มันทำให้เราเนี่ยต้องพลาดโอกาสใน Money in the Bank เพราะงั้นคืนนี้ ฉันจะลากนิกกี้คอสให้กลับมาสู่ความจริงซะก่อนแล้วค่อยส่งยายอเล็กซาบลิสไปอยู่กับตุ๊กตาโง่ๆของมัน ตัดภาพมาที่ เอ เจ Styles ให้สัมภาษณ์นะครับ เอ เจ ถูกถามว่าจะเตรียมตัวยังไงกับแมตช์สามเศร้า ที่มีริดเดิลเข้ามาแทน เอ เจ Styles บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรมาแทนที่กันสิวะแรนดี้ออตันมาที่นี่ไม่ได้มันก็ควรจะเป็นชั้นกับดูเดียวเดียวตัวตัวการปล้ำสามเศร้าเนี่ยมันทำให้มีโอกาสแพ้ง่ายขึ้นนี่มันบ้าไปแล้ว แต่ยังไงก็ตามริดเดิลน่ะกำลังเหนื่อยจากการปล้ำใน Battle Royale ส่วนดูเนี่ยก็เพิ่งฟัดกับแลชลี่มาใน Hell in the Cell หมายความว่ายังไงรู้ไหมหมายความว่าพวกมันเนี่ยไม่ได้มีสภาพเต็มร้อยแล้วฉันก็จะได้เปรียบ เมื่อฉันได้เปรียบฉันจะชนะนั่นแหละที่ทำให้ฉันเป็น Phenomenal และเมื่อฉันได้กระเป๋ามาฉันมีแผนที่จะใช้มันยาวนานทั้งปีเพื่อเป็นเส้นทางในการเป็นแชมป์สมัยที่สาม ในเวลานั้นฉันกับโอโมสจะเอาชนะแท็กทีมทุกทีมและทุกคน รวมทั้งไอคนเถื่อนอย่างไวกิ้งไรเดอร์ด้วย ตัดภาพมาที่นิกกี้คอสถูกสัมภาษณ์นะครับนิกกี้คอสบอกว่ารู้สึกยังไงที่แฟนๆเนี่ยให้ความสนใจกับการเป็นฮีโร่ของคุณ นิกกี้คอสบอกว่านอกจากเป็นฮีโร่แล้วเนี่ยฉันยังเกือบเป็นซูเปอร์ฮีโร่ด้วยในตอนนี้ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าส่วนลึกในจิตใจของฉันเนี่ยสามารถทำได้ดีกว่านี้ ทำได้มากกว่านี้เหมือนกับแฟนๆของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ทุกคนดูฉันสิฉันได้เข้าร่วม Money in the Bank และถ้าฉันชนะแมตช์นี้ ฉันจะได้กระเป๋าและกลายเป็น Raw Women Champion ในคืนนี้ฉันจะเอาชนะเชน่าเบสเลอร์แล้วก็กลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ให้ได้ คู่ที่สอง เกือบจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่นิกกี้ครอสนะครับเจอกับเชน่าเบสเลอร์ในช่วงต้นแมตช์เนี่ยนิกกี้ครอสถูกอัดแบบชิลๆเลยครับ แต่พอนิกกี้ครอสเนี่ยเริ่มสวนกลับมาได้อเล็กซ่าบลิสก็เปิดตัวออกมานะครับมาดึงความสนใจเพื่อเพิ่มความได้เปรียบของนิกกี้ครอสให้มากขึ้นไปอีกทำให้แมตช์ที่เป็นการอัดข้างเดียวเนี่ยดูสูสีขึ้นมา เอาจริงๆตัวแมตช์นี้ไม่ได้แย่มากนักนะครับ แต่ว่าสไตล์ของเชนาเบสเลอร์เนี่ยยังดูไม่น่าสนใจเท่าไหร่ เชนาเบสเลอร์มีสไตล์การปล้ำที่เฉยๆช้าๆอัดไปเรื่อยๆนะครับ นึกท่าไม่ออกก็ตีเข่าใส่ ทำให้เจ้าตัวเนี่ยมีแมตช์ที่ค่อนข้างช้าแล้วก็ ทำให้ตัวแมตช์เนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจนะครับ ทั้งๆที่เจ้าตัวเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำสายต่อสู้นะครับ หรือว่า striking แต่ว่าไม่มี combo ใดๆออกมาให้เห็น ในด้านของนิกกี้คอสเนี่ยถึงท่าจะไม่ได้เยอะนะครับ แต่ในทุกช่วงที่โจมตีสวนกลับ มีความน่าสนใจพอสมควรครับ อาจจะเพราะว่าดูเป็นมวยรอง เลยทำให้ดูน่าสนใจก็ได้ ตอนจบนะครับนิกกี้คอสเนี่ยรวบกดเชนาเบสเลอร์ แต่ว่าเชนาเบสเลอร์ยังดิ้นออกมาได้นะครับ แต่ในตอนสุดท้ายฮะนิกกี้คอสก็ยังใส่ลามาจิสตอลกดนับสามไปอีกทีหนึ่ง โดยส่วนตัวนะครับชอบการบิวท่าในช็อตนี้พอสมควร เพราะจริงๆแล้วเนี่ยตัวแมตช์จะให้เชนาเบสเลอร์เนี่ยแพ้ตั้งแต่รวบกดไปเลยก็ได้นะครับ แต่กลับให้เชนาเบสเลอร์เนี่ยตั้งตัวได้แล้วก็แพ้ด้วยท่าของลามาจิสตอลแทนนะครับ ซึ่งส่งผลให้รู้สึกว่านิกกี้คลอสเนี่ยสามารถเอาชนะได้ด้วยไหวพริบของเจ้าตัวเอง นะครับผมตัดภาพมาโคฟี่คิงสตันเปิดตัวออกมานะครับโคฟี่คิงสตันบอกว่า ในชีวิตของคนเราเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ฉันไม่แน่ใจว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันถึงจุดนั้นของฉันหรือยัง ตอนที่ฉันเห็นเพื่อนรักของฉันเซเวียวูดกรีดร้องอยู่ในกรงเหล็ก ฉันทำได้แค่มองเขาทุกข์ทรมาน หลายๆคนคิดว่าวูดไม่สมควรจะได้รับสิ่งต่างๆ แต่ฉันบอกได้เลยว่าเมื่อพวกนายได้เห็นเขาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ที่สู้กับแลสลี่ มันถึงเวลาแล้วที่พวกนายจะต้องให้ความเคารพเขา ภาพมันยังติดตาฉันอยู่เลย และภาพที่ฉันเห็นเขาถูกกดอยู่กับกรงเหล็กเนี่ย ฉันไม่สามารถเอามันออกจากหัวได้จริงๆ มันได้กลายเป็นฝันร้าย แต่ฉันจะทำให้แลสลี่จะต้องชดใช้ และฉันจะกลายเป็น wwe Champion เอ็ม วี พี เปิดตัวออกมานะครับ เอ็ม วี พี บอกว่า ฉันได้ยินที่นายพูดว่านายจะเอาชนะบ๊อบบี้แลชลีย์แล้วกลายเป็นแชมป์อย่างนั้นเหรอ นั่นเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจที่สุดที่นายพูดออกมาเลย ไอคนที่เอาแต่ใส่ชุดยูนิคอร์นกินแพนเค้กเนี่ยนะ จะมาเอาชนะ สำหรับพวกเราเนี่ย ใน Money in the Bank พวกเราจะได้โชว์ศักยภาพของเรา แต่สำหรับนาย นายไม่มีค่าพอที่จะต่อสู้กับเขาด้วยซ้ำ แลสลี่ฝากมาบอกว่าเขา enjoy กับทุกช่วงเวลาที่ดูเซเวียวูดทรมานในกรงเหล็กนั่น และเขาจะทำแบบนั้น แบบเดียวกับนาย อะไรก็ตามที่บล็อกเลสเนอร์เคยทำกับนาย มันจะกลายเป็นการเล่นกับเด็ก เมื่อนายโดนสิ่งที่ออลไมตี้ทำกับนาย โคฟี่คิงสตันนะครับบอกว่าฉันเบื่อที่จะได้ยินอะไรแบบนี้แหละ ฉันเอาชนะหมอนั่นไปแล้วเรียบร้อย มันแพ้คนที่ใส่ชุดยูนิคอร์นและกินแพนเค้ก เรามาดูเส้นทางของแชมป์กันหน่อยดีกว่า ใน Hell in the Cell ถ้านายไม่เสนอหน้าเข้าไปช่วยเนี่ย ป่านนี้เรามีแชมป์คนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เซเววูดก็เกือบเอาชนะเขาได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ขาดอีกนิดเดียวเท่านั้น ส่วนฉัน ฉันเอาชนะเขาไปแล้วเรียบร้อย และฉันรู้ว่าฉันสามารถเอาชนะเขาได้อีกรอบหนึ่ง เขากระจอกลงทุกๆสัปดาห์ ไม่แน่นะ หลัง Money in the Bank เนี่ย บ๊อบบี้แลชลีย์อาจจะดูเหมือนนายก็ได้ ใส่ชุดแพงๆ เดินไปเดินมา ทำตัวเหมือนประสบความสำเร็จอะไรสักอย่าง ทั้งๆที่พวกนายมันไม่มีอะไรเลย เอ็ม วี พี บอกว่า ฉันขออธิบายอะไรหน่อยนะ ทุกอย่างที่ฉันทำเนี่ย ก็เพื่อเขา เพราะว่าเขาเป็นคนสร้างทุกอย่างมา และพวกเราก็พยายามมาด้วยกัน บ๊อบบี้แลชลีย์ทำงานอย่างหนักจนกลายเป็นแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ มันเป็นสิ่งที่เขาสมควรจะได้รับ โคฟี่คิงสตันบอกว่าทุกคนก็ทำงานหนักกันทั้งนั้นละเว้ย กูอยู่ที่นี่มาตลอด กูทำงานตลอดหกเดือนไม่มีวันหยุดสักวันเดียว กูทำทุกอย่างให้ทุกคนเห็นเพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆ ทุกคนที่มีความฝัน และช่วยให้พวกเขารู้ว่าจะต้องทำยังไง ถึงจะได้สิ่งที่สมควรได้ แต่แชมเปี้ยนของนาย นายให้เขามีวันหยุด แชมป์ที่ควรจะอยู่บนเวทีกลับไปพักผ่อน นายทำเหมือนพวกนายมีคุณค่ามากมายนัก แต่รู้ไหม คุณค่าของพวกนายเนี่ยมันจะหมดลงในสักวันหนึ่ง และเมื่อคุณค่าของพวกนายหมดลง ฉันนี่แหละ จะเป็นคนที่มีคุณค่ามากกว่าพวกนาย พวกนายมันไร้ค่า โดยเฉพาะนาย เอ็ม วี พี นายที่แกล้งเจ็บมาตลอดหกเดือน แล้วก็บอกว่าตัวเองนั้นไม่สามารถทำงานได้ เอ็ม วี พี บอกว่าเข่าฉันเจ็บจริงเว้ย ฉันยังไม่หายดีที่จะกลับมาสู้ ไม่งั้นฉันขึ้นไปกระทืบนายแล้ว โคฟี่คิงสตันเดินลงมาเตะปากด้วย Trouble in Paradise ไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็แยกย้ายกันไป แต่ภาพมาหลังฉากนะครับ อีวามารีกับดูดอปครับ ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับแมตช์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อีวามารีบอกว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยดูดอปทำพลาดทำให้พวกเราแพ้ แต่ตอนนี้เนี่ยพวกเราพูดคุยทำความเข้าใจกันแล้ว นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องการ rematch ในสัปดาห์นี้ เพื่อแก้ไขสิ่งต่างๆให้ถูกต้อง คู่ที่สามนะครับ อีวามารีดูดอปเจอกับอาสุกะแล้วก็นาโอมิ เป็นแมตช์ดำเนินเรื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวแมตช์เนี่ยไม่มีอะไรแล้วก็อีวามารีเนี่ยก็ยังคงไม่ได้ปล้ำเช่นเดิมนะฮะ การปล้ำเนี่ยเริ่มด้วยดูดอปครับ แล้วเมื่อเธอจะไป tag อีวามารีเนี่ย อีวามารีก็ไม่ยอมที่จะ tag นะครับ แบบเดียวกับที่ดูดอปทำเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ดูดอปครับโดนรวบกดแต่ยังพลิกกลับมาเอาชนะได้ ด้วยตัวแมตช์นี้นะครับ อาสึกะได้กลายเป็นตัวประกอบไปอย่างชัดเจน ไม่มีราศีของการเป็นแชมป์ที่ยาวนานนะครับ คือโดน สองสาม ท่าแพ้เลย คิดว่าอาสุกะเนี่ยน่าจะโดนดองไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ถ้าโดนย้ำง่ายขนาดนี้ คือระดับการพ่ายแพ้ของเจ้าตัวเนี่ยตกไปอยู่ในระดับที่แบบ jobber เลยครับ ต่ำๆเลยที่แบบโดนท่าไม้ตายทีเดียวแพ้นะครับ แล้วรู้สึกว่า character ของอีวามารีกับคาเมล่าใน SmackDown เนี่ยแม่งซ้ำกันนะ คือ character สวยๆ เฉยๆ ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้ปล้ำเก่ง ไม่ได้มีจุดเด่นอะไร คือไม่เข้าใจว่าทำไม wwe ถึงต้องมี character แบบนี้เป็นประจำ ก็ตามกันต่อไปนะฮะสำหรับอีวามารีนะฮะกลับมาแล้วเนี่ย สองสาม สัปดาห์แล้วยังไม่ได้ปล้ำเลย ออกมาพูดเฉยๆนะครับ แล้วก็ทำ story กับดูดอก ภาพตัดมาที่จอห์นมอริสันแล้วก็เดอะมิซนะครับให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการเข้ารอบ Money in the Bank จอห์นมอริสันบอกว่ามันคือความน่าสนใจมากๆเลยล่ะ ที่ฉันได้เข้าร่วม Money in the Bank The Miz บอกว่าจอห์นนี่ดิฟดริปเนี่ยจะเอาชนะ และจะได้ cash in อย่างประสบความสำเร็จ เพราะอะไร เพราะว่ามีฉัน ฉันมีประสบการณ์ในการได้กระเป๋าถึง สอง ครั้ง และสามารถ cash in สำเร็จได้ทั้ง สอง ครั้ง จอห์นมอริสันบอกว่า The Miz เนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งที่สุด หรือว่าไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดหรอกนะ แล้วก็เงียบไปนะครับ จน The Miz ตะโกนขึ้นมาบอกว่า เฮ้ย พูดต่อสิเว้ย ฉันไม่ได้แข็งแรงแต่ฉันฉลาด รูปหล่อแล้วก็ดูดี ฉันมีลางสังหรณ์ที่ดี เพราะงั้นฉันรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพราะยังไงก็ตามเนี่ย จอห์นมอริสันจะได้กระเป๋าอย่างแน่นอน ริโคเช่เข้ามาในฉากนะครับ เดอะมิซหันมาเห็นแล้วก็ตกใจพอดี ริโคเช่บอกว่าฉันกำลังจะออกไปเพื่อแมตช์ของพวกเรา แต่ฉันได้ยินพวกนายเนี่ยให้สัมภาษณ์อยู่พอดีก็เลยเข้ามาทักทายสักหน่อย ทำไมนายถึงดูตกใจนักล่ะที่เจอฉัน นายบอกว่านายรู้ทุกอย่าง นายเห็นทุกอย่างไม่ใช่เหรอ เดอะมิซบอกว่า เออสิวะ ฉันรู้ทุกอย่างนั่นแหละ ฉันมีลางสังหรณ์ที่จะเกิดอันตรายกับฉันต่างหากพวก จากนั้นริโคเช่ฉีดน้ำใส่หน้าเดอะมิซนะครับ ก่อนจะวิ่งหนีไป คู่ที่สี่ครับ ริโคเช่กับจอห์นมอริสัน แมตช์นี้สนุกมากนะครับ จอห์นมอริสันเนี่ยมีลูกเล่นการปล้ำที่หลากหลาย ถึงแม้บางอันจะดูแปลกๆ แล้วก็ไม่สมเหตุสมผลไปบ้าง แต่ก็ดูสร้างสรรค์ดีนะครับ ริโคเช่เนี่ยปล้ำได้อย่างเทพเหมือนเดิมนะฮะ ก็ทำให้แมตช์เนี้ยสนุกจัดๆ เป็นแมตช์ที่มีช็อตดีๆเยอะมากนะครับ มีการฉายภาพ slow เยอะจัดๆเลย เป็นแมตช์ที่ค่อนข้างโอเค ทำให้อยากดูแมตช์แบบสองคนเนี้ยปล่อยของกันอย่างจริงจังสักแมตช์หนึ่ง ผมรู้สึกว่าถ้าสองคนนี้ได้สู้กันแบบชิงแชมป์ ยู เอส หรือว่ามีเรื่องราวเข้มข้นหน่อย ปล้ำกันจริงๆจังๆเนี่ย แมตช์จะน่าดูมากๆนะครับ ตอนจบเนี่ย จอห์นมอริสันหนีริโคเช่ออกไปนอกที่กั้นคนดูนะครับ คือออกไปแถวแถวจอ แอล อี ดี เลยแหละ ริโคเช่ก็ห้ามใจตัวเองไม่ไหวครับ กระโดดตามลงมาอัดยันนอกเวที และทั้งคู่ก็ double count out ครับ นอนสลบกันอยู่นอกเวทีทั้งคู่ ตัดภาพมาคู่ที่ ห้า นะครับเรียริปลีย์แมดดี้โรสแล้วก็เดน่าบุ๊กเจอกับชาร์ลอตแฟร์นะครับนาทาเลียแล้วก็ทามิน่าต้องบอกว่าแมตช์นี้ไม่แย่เท่าไหร่นะครับแต่ละคนเนี่ยปล้ำได้ดีพอสมควร ไม่มีจังหวะพลาดหรือว่างงใดๆนะครับแต่ถ้าทั้ง หก คนเนี่ยมีอารมณ์ร่วมตามเนื้อเรื่อง มันน่าจะดีได้มากกว่านี้ นะครับพอในด้านของเรียริปลีย์กับชาร์ลอตเนี่ยคือโกรธกันมาแน่นอนเห็นได้ชัดเลยในตัวแมตช์นะครับแต่ทางด้านของแท็กทีมทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่ได้มีอารมณ์ร่วม ไม่ได้มีอารมณ์อยากที่จะเอาชนะกัน ไม่ได้มี อารมณ์โกรธแค้นกันดูปล้ำไปเรื่อยๆเฉยๆพอสมควรนะครับในช่วงท้ายเนี่ย พอดูดีขึ้นมาบ้างนะครับมีการแลกท่า แต่ท่าที่แลกกันเนี่ยมันเป็นท่าธรรมดา โดยปกติแล้วเนี่ย moment การแลกท่าตอนใกล้จบเนี่ยจะเป็นพวกท่าไม้ตายหรือว่าท่าประจำตัวแรงๆมากกว่านะครับแต่อันนี้คือแบบ dropkick เตะตัดขาทุบสักทีนึง คือท่ามันดูธรรมดาไปหน่อย มันก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันมันมันจบง่ายไปนิดนึง นะครับ แล้วก็ในตอนสุดท้ายเนี่ย แมนดี้โรสครับโดนถีบหน้าเข้าไป นะฮะแล้วก็แพ้เลย กลายเป็นว่า แมนดี้โรสโดนถีบหน้าเฉยๆ แล้วก็แพ้ คือไม่ได้เป็นแม้กระทั่งท่าไม้ตายด้วยซ้ำ นะครับ ก็เลยแพ้ไปแบบงงๆ หลังจบแมตช์นะครับเรียริปลีย์ขึ้นมาลอบทำร้ายชาร์ลอตนิดหน่อยก่อนจะเดินหนีออกไปนะครับ คู่ หก อะไรอาร์ตเจอแจ็คสันไลเกอร์นะครับแมตช์แบบผูกข้อมือ คู่นี้ดุเดือดดี นะครับแต่ติดว่าเวลาเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อย การบิวอัพความดุเดือดของแมตช์เนี่ยก็เลยไม่มากเท่าไหร่นักนะครับถ้าเป็นแมตช์แบบศึกใหญ่สัก ยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีเนี่ยคิดว่าน่าจะสนุกกว่านี้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าทั้งคู่เนี่ยปล้ำแมตช์แบบนี้แล้วมันมันเจ็บตัวเยอะนะครับเพราะการเอาสายหนังฟาดกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่เอาเรื่องอยู่แล้ว ตัวแมตช์ถือว่าดีเลยนะฮะแต่ว่าไม่เห็นทิศทางของทั้งคู่ว่า จะเป็นยังไงต่อแจ็คสันไลเกอร์เนี่ยชนะแล้วจะไปยังไงต่ออะไรอัตเนี่ยจะเป็น jobber ต่อไปไหม นะครับก็ต้องมาติดตามกันว่าทั้งสองคนเนี่ยจะมีแนวทางยังไงต่อในเรื่องราวหลังจากนี้ นะครับตอนจบแจ็คสันไลเกอร์เนี่ยเหวี่ยงอะไรอัตอัดเข้าที่มุมอย่างแรงนะครับก่อนจะดึงมาแล้วก็จับฟาดพื้นไปอีกทีกดนับสาม แต่ภาพมาที่ลีเดอร์แล้วก็เดเมียนพีทนะครับเดเมียนพีทเนี่ยเข้ามาแล้วก็บอกว่า ฉันมาแสดงความยินดีกับนายเพื่อน ฉันอยากให้รู้ไว้ว่าแลนดี้เนี่ยโชคดีแค่ไหนที่มีนายเป็นเพื่อน คืนนี้ขอให้นายโชคดี ตัดภาพมาคู่ที่ เจ็ด นะครับ หาผู้เข้าร่วม Money in the Bank เอ เจ Styles ดรู แมคอินไทร์แล้วก็ Riddle แมตช์นี้สนุกจริงนะครับ สนุกสมกับเป็นคู่เอก ในช่วงเริ่มแมตช์เนี่ยดรู แมคอินไทร์โดนลุมยำ ฟาดกับโต๊ะจนนอนกองไปเลย นะครับ เอ เจ กับ Riddle เนี่ยก็ฟัดกันอย่างสนุกสนานบนเวที สักพักหนึ่งครับ Riddle เอาขาเนี่ยไปจิ้มกับบันไดเหล็ก จนทีมแพทย์จะต้องมาหิ้วออกไปนะครับ ก็เหลือแค่ เอ เจ Styles กับดรู แมคอินไทร์อัดกัน สักพักหนึ่งครับ Riddle ก็กลับมาใหม่ แล้วก็มาสู้ต่อจนเกือบเอาชนะได้จากการใส่ อาร์ เค โอ ที่ เอ เจ Styles นะครับ แต่ว่า Omos เนี่ยมาช่วยเอาไว้ หลังจากที่เจ้าตัวเสียดายอยู่นะครับริดเดิลก็โดน Claymore จากดรูแมคอินไทร์กดนับ สาม ไป ทำให้คนสุดท้ายที่ได้เข้าร่วม Money in the Bank ของปีนี้ในฝั่ง Raw นะครับก็คือดรูแมคอินไทร์ สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกนะครับ Battle Royale หาผู้เข้าร่วมแมตช์สามเศร้า แทนที่แรนดี้ออร์ตันริดเดิลเอาชนะไปได้ครับ คู่ที่ สอง เกือบจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่นิกกี้ครอสเจอกับเชนาเบสเลอร์นิกกี้ครอสสามารถเอาชนะไปได้ครับอีวามารีดูดอปเจอกับอาสึกะแล้วก็นาโอมิอีวามารีกับดูดอปสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สี่ริโคเช่เจอกับจอห์นมอริสันคู่นี้เสมอนะครับ คู่ที่ห้าเลียริปลีย์แมดดี้โรสเดนาบุ๊กเจอกับชาร์ลอตแฟร์นาทาเลียแล้วก็ทามิน่าชาร์ลอตแฟร์นาทาเลียทามิน่าเอาชนะไปได้ครับ คู่ที่หกอะไรอัตเจอกับแจ็คสันไลเกอร์ในแมตช์แบบผูกข้อมือแจ็คสันไลเกอร์สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ เจ็ด หาผู้เข้าร่วม Money in the Bank เอ เจ Styles ดรูแมคอินไทร์ Riddle ดรูแมคอินไทร์สามารถเอาชนะไปได้ครับ ดรูแมคอินไทร์เนี่ย ผมยัง ยังไม่ชัวร์นะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยจะชิงแชมป์ได้ไหม ถึงแม้เจ้าตัวจะชนะ Money in the Bank ก็ตาม ต่อให้ดรูแมคอินไทร์ได้กระเป๋า Money in the Bank นะครับ แต่ในข้อสัญญาเนี่ยคือห้ามท้าชิงจากบ๊อบบี้แลชลีย์ นะครับ นั่นหมายความว่ากระเป๋า Money in the Bank เนี่ย ดรูก็ห้ามไปท้าชิงกับบ๊อบบี้แลชลีย์หรือเปล่า หรือว่าดรูจะย้ายสำมะโนครัวไปชิงแชมป์ Universal Champion จาก โรมันเรนส์ นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวแว่วๆมาว่าดรูจะโดนย้ายไป SmackDown นะครับ จากการ draft ในช่วงเดือน สอง เดือนนี้ นะฮะ ก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็อีว่ามารีกับดูดอป มันจะตีกันก็ไม่ตีกัน มันจะดีกันก็ไม่ดีกัน มันก็งงๆอยู่แบบนี้นะครับ คิดว่าน่าจะลากไปอีก สองถึงสาม สัปดาห์ ซึ่งอาสึกะน่าสงสารมาก ตอนนี้มี วุฒิศักดิ์เป็นตัวประกอบฉากอย่างแท้จริง นะครับผมแล้วก็ นาทาเลียทามิน่านะครับ จนปัจจุบันนะฮะ นอกจาก rematch ครั้งแรกแล้วเนี่ย ทั้งคู่ก็ไม่ได้ ทั้งคู่ก็ไม่ได้ป้องกันแชมป์อีกเลย นะครับ ไม่มีการป้องกันแชมป์ใดๆหลังจากนี้ นะฮะ แล้วก็ที่โดดเด่นที่สุดที่ผมชอบในคืนนี้ก็คือเกือบจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่นิกกี้ครอสนะครับ ก็ character ตลกดี ยังไงก็ติดตามกันนะฮะ ส่วนพรุ่งนี้ก็จะมี เอ็น เอ็กซ์ ที นะครับ ใครที่ชอบมวยปล้ำมันๆ ก็แนะนำให้ไปดูได้นะครับผมสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะฮะ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ แล้วใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ใครมีอะไรพูดคุยกดคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะฮะ ผมจะรีบเข้ามาตอบทันที ยังไงขอบคุณทุกคนมาก แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ